จำยานตันไงมัน สองเส้นมันก็ มันแรงเกินไปเปล่า
มันแรงเกินไปอีก
ยำมันตัน เส้นเดียวก็โห
หุยขึ้นแล้วโอ้โห โดนแล้วมั้ง
โดนแล้ว
เห็นไหมเขาทีแรกเลย บอกแล้วว่าเขาจะมาทีแรกเขาก็โดนได้
โอ้โห ฟุกจังวะ
ยังไงวะ อุ้ย
เฮ้ยระวังเหยียบปืน เดี๋ยวก็เหยียบปืนเดี๋ยว
โอ้พี่ไม่เห็นเมื่อกี้ไม่เห็นไม่ได้มองแต่ปลาอยู่ โทษทีโทษที
น่าจะห้างกว่าตามห้างไป
พลิกออก ขึ้นอย่างนี้
มันขึ้นส่วนไปส่วนหน้าไป
พลิกเข้าตรงกลาง
มีการวนหน่อยนึกคิดว่าไม่ทันไง
เออไอ้ที่ยิงตามห้างไปถ้าไม่
จริงๆมันพลิกออกยิงยากนะแต่ว่าต้องฟุกเท่านั้นนะถึงจะโดนได้
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
ชนเนี่ยถ้าไม่ฟุกไม่โดนเลยแหละ
โอ้เจ๊งตาไม่ได้มองปลาหรอก
ตัวดีนะ
แพงเนี้ยไปหมดเลยพี่นุ้ยเหลือแต่แพงเรา
ดีนะ เหลือแต่แผงเราว่างเว้น
ใช่
ตัวดีนะ เข้ามาก็ทีแรก
มาแล้วเขาเคลื่อนแล้ว เขาเคลื่อนแล้ว
เฮ้ยแต่ขอมีนะ
ยังไม่โผล่น้ำ
เฮ้ยมันกดอย่างเดียวเลยเฮ้ย
ห้างเลยแหละกูว่า
โอ้โหข้าม
โดนไหมใครโดนไหม
ไม่โดน
ข้ามข้าม
ใครโดนบ้าง
ข้ามอะไรแล้วนะ ไม่มีใครโดนเลยข้ามข้าม ไม่โดนไม่โดนข้ามข้ามข้าม อันนี้นี่เอ้ยจะเข้าเครื่องแล้วระวัง ข้ามข้ามข้าม
งัดหน่อยงัดหน่อย
เฮ้ย นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเหี้ยติดแล้วมั้ง
ยังออกมาแล้วนี่ไงเฮ้ยเดี๋ยว ดันออกอีกดันออกอีก
โอ้ยซ้ำหลุด
อ้าว
นั่นไงล่ะพอกดมากๆอ่ะ โดนแล้วมีคนโดนแล้วคนนึงอ่ะนะโดนล่างอ่ะนะล่างหรือท้องอ่ะโดนแล้ว มีคนโดนแล้ว
ข้อเกี่ยวเลย
ไม่มีคนโดนแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องซ้ำแล้วกระตุกเลย เฮ้ยจะหลุดจะหลุด อ้า
ยังไง
จึ๊กไม่เป็นไรโดนสองลูกแล้ว
ซ้ำโคตรฉีกอะฉีกมาจัด
ของใครตรงบ้านเรารู้เหรอ
เฮ้ยอะไรตาดีนะ
เอา
เอา
โอ้ย เดี๋ยว
เอา
เฮ้ยยกลอยแม่งเลยดีกว่าเฮ้ยยกลอยเลย <laughs> ยกเลย ยกเลย ป่ามันดื้อจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ใส่ยกห่างดิ
ไม่มันติดสายไฟย่อนลงก้อนย่อนลงก้อนย่อนลงก้อนแล้วยกออก
จับตัวเลยที่จับตัว
ไม่ต้องรีบหรอกไม่ต้องรีบ
อยู่แล้ว
สายไฟมันพันแล้วมันพันสายไฟแล้ว
โอ้โหรีบกว่า
เดี๋ยวมันพันสายไฟแล้วปล่อยย่อนดิของใครตึงปล่อยย่อนเลย ปล่อยย่อนเลยปล่อยย่อนให้หมดเลย โอเคโอ้โห อีลุงตุงนะ
แล้วไม่มีใครซ้ำโดน
มีคนโดนคนหนึ่ง มีคนโดนคนหนึ่ง
อะไรวะ
เป็นไร พันที่ลุงตุงนะ
ไปก่อน
ปลาตัวนี้มันปัญหามันเยอะจังวะเฮ้ย
ปลาตัวนี้พละ
จะรู้ลูกกูจะได้
แล้วว่าให้เขามาแล้วเกิดเขายิงทีเดียวล่ะผมบอกไอ้เบนซ์แล้วเมื่อกี้เนี้ย
โอ้โหนี่อะไรเนี่ย
ตัดสิ ตัด ตัดผมไม่งั้นไม่เสร็จหรอก มืดพอดีกว่าจะแกะออก
คนที่ใช้เวลาทั้งวัน เขามาใช้เวลาแค่แป๊บเดียว
บอกเดี๋ยวเอาไปซ้อนนะ ไม่มีประโยชน์ที่จะเฝ้าทั้งวัน
ฟุกบ่อยไปก็บอกเนี่ย
เขาใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเอง
เปล่า จะทำทึ่งหรือเปล่า เดี๋ยวทางนี้ก้นบานลอย พอปลาจะขึ้นมาไข่หน่อย
นั่นไงขึ้นเลยใช่ไหม
โดน
อ้าว โอ้
โห โอ้โห มาทึ่งได้สาม
แล้วเมื่อกี้ก็เพิ่ง
เอาเล่นไป
เฮ้ยกึดว่ะ
อ้าวเรียบร้อยแล้วทำไมงั้นล่ะ
เฮ้ยทำไมมันกึดล่ะ
มีผลความเยอะมีแล้ว
แล้วก็เพิ่งบอกเฟิร์สไปว่าป่าไม่ค่อยมีขึ้นเฟิร์สจะเชื่อไหมอย่างเงี้ยมาถึงยิงปุ๊โดนเลย
เอกเล่นไปเล่นปลาเป็นป่ะ
มือใหม่
เขาดีป่ะเขาดีป่ะมินป่ะ
เชียร์หลัง คนเดียวพอเดี๋ยวยุ่ย พอดี
โดน โดนลังเหมือนกันมินเหมือนกัน
มินเหมือนกันแต่อยู่
เฮ้ยแต่ว่าน่าจะทะลุออกกลางตัว
น่าจะอยู่แล้วล่ะ อ๋อทะลุออกกลางตัว
ลูกป่า
เอาเรื่อง
โอ้ย
เฮ้ยเจ้ย
แตกเลย
เรียบร้อย
ซื้อทำไมล่ะยิงตรงไหนไม่ให้มีแผล
ยิงตรงพื้นเลยนะ
ตรงน้ำตาลน้ำตาลน่ะเหรอ
แค่ดำๆอ่ะ
คอนเทนต์ก็อย่างนี้แหละ
กลางลำ
พักเลย
<laughs>
โอ้ยไม่เห็นแผลเว้ย ลูกเราเล็กลูกเรา 4.2 ไม่เสียไม่เสีย
ไม่เสียเนื้อ
คอนเทนต์ใส่คอนเทนต์
ถ้าลูก5 มิลเนี่ย
ขับไปได้ปลาขึ้นไม่ได้ยิงรองเท้าปลาใช่ไหม
ก็ยังไว้ขู่ไม่เสร็จเลย
ตัวมันเล็ก
เห็นได้ไงวะ
โอ้ยยิงมาทำไม ตัวกระต้อย
ลงปืนแล้ว เฮ้ยครึ่งโลถึงเหรอ
ยานมหรือยัง
ยกปืนขึ้นหน่อย ระดับประมงมายกปืนขึ้นหน่อย เอามาลำเดียวอ่ะ เฮ้ยนอน เฮ้ย
ป่าแล้วเลยล้ม
กำลังจะยิงปลาเลย
ก็ยิงปลาเลย
แล้วได้กูมาแล้วนะทะเลาะกันล้มไม่รู้
โอ้ ขึ้นอะไรขนาดนั้นวะน่ะ
พี่ร้อยไปนั่งเล่นที่บ้านกันนั่นน่ะ
กินน้ำทีไรปลาขึ้นตลอด
กินน้ำมั่งขนมมั่งอะไรมั่ง
คืนนี้เดือดอีกแล้ว อุ้ย โอ้โหเกาจักรแหลอีกแล้ว
ใคร ใคร ใคร
ผมเกาจักรแหลครับ
ใคร
หลังสุดครับ
อดนิ่งเลย มีคนโดนมีคนโดน
โหก็มันขึ้นสวยมากเลยอะ
นี่โดนเหรอ
สวยจัดเลยตัวเนี้ย
ยกทั้งตัว
ยกทั้งตัวจริง
ยกออกไปข้างนอกอะ ยกออกไปข้างนอกมันกล้าปากกล้า
มีนี้เอาแล้วมีนี้เอาแล้ว มีนี้เด้งแล้ว
มันจะเที่ยวอะ
ผมพี่ลอยหมุนไปก่อน
ไม่
ใต้โน้น
ใส่เขียวใส่เขียวเว้ย
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ตรงนี้ ส้มสีสุดท้าย
ตัวดี
ใหญ่เลย ปักเดียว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  ค่อยๆดีว่าน่ะดีนะ
เอา
อยู่ร้อยพออย่าง
อย่างเดียวเดียวยังไม่ออก
เอาลูกมายิง
เดี๋ยวดิ เดี๋ยว อึ๊บ
โอ้ยลูก
เฮ้ยโอ้โห
เปลี่ยนลูกไม้เลยนะเนี่ย
มันติดเงี้ยงเดียว
ใหญ่ด้วยเขาบอกมันได้หน่อยเดียว
ซ้ำมันไม่ทัน
ก็ตอนแรกซ้ำถนน
ปักอยู่หน่อยเดียว
ใหญ่จัด
ใหญ่ใหญ่
ไม่ทันเห็นตัวเลยจะซ้ำแล้ว
จะเตรียมลูกไม้ซ้ำเลยเนี่ย
ไม่
ซ้ำปุ๊บมันพุดไปเลย
ปล่อยซ้ายทิ้งเลย
แต่มันขึ้นตัวจริงมันขึ้นแบบพลิกไล่ไปอย่างนี้เลย
ไล่หน้าไปปานกลับ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวทิ้งนะ
เลยทิ้งเลยพี่
อ้าว
ไม่ได้ดู ไม่ได้ดูไม่ได้มอง
จบข้าว อุ้ยเม็ดแตกไปเลยอุ้ยน้ำดุ้งดู
ไปไหนไปด้วย จะปลดปืน
โอ้ สวายเขาคู่
นิดหน่อยครับ
ชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ สอง ได้หนึ่งอยู่ไหนครับไอ้หนึ่งอ่ะ
โอ้โห อุ้ยเลยเลยโอ้โหมันก็น่าโดนเลย
โดน
ดีโดนโอ้โหมันพลิกให้สวยเลย ตัดลึกไปหน่อย
ไอ้ดีโดน
ใหญ่ด้วยตัวเนี้ย
เขาเคลื่อน
เดี๋ยวอ๋อใหญ่ใหญ่ใหญ่
มองไม่ทันเลย
โอ้โหพลิก
อยู่ดีแล้ว
อ้าว
อะไรดิ
มองไม่ทันเลยโอ้โหพลิกอยู่ดีแล้ว อ้าวอะไรดิ
ทำไมหลุดอ่ะ
ไม่ใช่วิ่งป่ะ
เออโดนแต่ว่ามันหลุดไปตอนไหนวะ
ไม่รู้
อะไรมึงเล่นอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย แสดงว่า ลูกไม่ทะลุอีกแล้วเนี่ย
มา
โดนคือวิ่งมานี่เลยคนเดียวเลย
ขยะ
เฮ้ยไม่
ผมว่าโดนนะ
น่าจะโดน
ทำอะไรบ้าง
เอองงว่ะ
ปลาก็ไม่เห็นเขา
เออแต่ก็งงว่ะ แต่มันวิ่งสายเช่มาสายเดียวเลย หูแต่ปลาขึ้นพลิก
สายมันกดมาทีแรกอ่ะ แล้วมันตึงมาทีแรกอ่ะ
มันตึง
เออมันตึงกดมาก็ว่ามันเนี้ย
เอาเรียบร้อยเลย โอ้โหเรียบร้อยเลย
โดนไหม
เป็นทางน้าเลย เอา ทำเลยอะเรียบร้อยชักแล้ว เขาก็ดูกลาง
ว่าดีแมนมาเมื่อวานไม่ได้เลย
นู่น
ปลาคอวี
เออ ขยมไม่ไหวเลย
ฮะ
น่าเรียบร้อย
มีคนโดนมีคนโดน
ต้องโดนดิ วิ่งแล้ว
คืออย่างเงี้ยตาย พี่หน่วยโดน
มัวแต่ดูนั่นอีกแล้วโคตรสวยเลย
ดูต่อดูต่อดูต่อคนโดนแล้วดูต่อ
พี่หน่วยวะ
เอามันแล้ว ก็มากระตุกตรงนี้ พี่เดี๋ยวมาได้เอาไปกระตุกตรงนั้นนะ
เฮ้ยอย่าไปกระตุกนะเดี๋ยวหลุด
เดี๋ยวก็หลุด
เอาดิ
แล้วก็ยิงป่าเลยนะ
ใครโดนตะลิด ใช่ไหม
ไม่ใช่พี่นุ้ย
พี่หนึ่งเหรอ
ไม่ต้องยุ่ง
มาผมปิดข่าวให้เอง เอา ให้เห็นตัวเท่านั้นแหละ
เฮ้ยเล่นนะเล่นสายเลยถ้าเล่นยิบสายเลย เออถ้าไม่งั้นไม่หลุดสักที
นี่ซ้ำยังไงปลายอะไม่เห็น
มันฆ่าผมไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวมีปลายปืนเกี่ยวหน่อยไหม
เอาเข้าไปข้างในแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้วงัดหน่อยงัดหน่อย
ยิงไม่ได้วะ
นี่ไง
ตัวมันเล็กไหมอ่ะยิงไม่ได้
เดี๋ยวเขาดีป่ะเดี๋ยวดูว่าถ้าเขาดียกได้เลยโอ้ยเขาดี
กลางตัว
เขาดีเขาดี
กลางตัว ลอยเลย
เขาดีเขาดี
เขาดีไม่ใช่
วินยกลอยได้เลย
โอ้โห หัวเลย
ใจดำ
ไอ้คนนี้ใจดำจริงๆว่ะ
เดี๋ยวมันไม่โดนขึ้นมันหลุดขึ้นมาเสียดายอีก
กลางตัวจนลูกนี้ โอ้เลือกออกไป
หุยโอ้โห โอ้
ขึ้นหน้าบ้านเลย
ไปดูตรงร้าน
ยิงตั้มหรือว่าย
อะไรวะ โอ้
ทีเดียวต้องตัวเลย
พอยิงแล้วมันปลามันแดงเลย
โห โหตัวโคตรดี อ้าว อ้าวเป็นยี่โซกเฉยเลยเหรอ เฮ้ย ปกติมันเป็นตะโกกแท้นะทำไมมันเป็นยี่สกวะ
แต่มันจะขึ้นมาตะโกกนะ
เฮ้ย มันก็ต้องเป็นปลานี้แหละ
ใต้เล็กก็อยู่เป็นขึ้นหรอกพี่
นี่ไงนี่เขาขึ้นแล้ว
ปลาทู
โอ้โห
อุ้ยแต่ไอตัวล่างไม่ค่อยดี
ยังใหญ่อ่ะ
ติดไอตัวล่างติดน้อย ตัวบนติดเยอะตัวล่างติดน้อย
เนี่ย
ค่อยๆยกก็ได้ทำตัวล่างก็ได้ ทำตัวเล็กอ่ะ
โอ้โห
นั่นแหละดึงตัวล่าง
คิดไว้ว่าแต่ขึ้นมาแล้วเลย
ตัวเป็นโลโล
จับคู่กัน
ไอ้เชี่ยนี่เพิ่งเคยเห็นว่ะ
โอ้โห
ทางนี้ทางขวานี่
นั่นเฮ้ยรถมาอีก โอ้
มันใหญ่จริงว่ะ
โอ้โห
ไม่ใหญ่จริง
เฮ้ยปลานอกเหรอ
ทีเดียวต้องตัว
เฮ้ย
เนี่ยแบบเนี่ยกำลัง
เล่นตัวเดียวนะ
เนี่ยกำลังตั้งท้องอ่อน
แถลงข้าวโพด
นาเว้นเล็งก่อน
นี่
นาเว้นเล็งก่อนเขาเลยนะ
อะไรวะ ตะโกก โหโดนด้วยตะโกกโดด โดน โอ้หลุดไปแล้วตะโกก ปลากายปะ
ยกทั้งตัวเลย
กายสวาย มันขึ้นแล้วมันอย่างเงี้ยเลยฮะ
ขึ้นแล้วพลิกไปกลางนู้นเลย สวายทั้งตัวเลยยกทั้งตัวเลย
ตัวนี้มันจะเห็นข้าวๆไหลๆเนี่ยเรามองขนาดเรามองไม่ทันนะ ขนาดเรามองไม่ทันนะ ฮะ
กินลูกชิ้นเลย
เห็นตัวไหม
อ๋อกำลังกินลูกชิ้นอยู่กำลังนั่งอยู่
ไม่ โอ้ไอเราก็มองในตรงนี้แล้วไม่เห็นตัวนู้นน่ะ ไอเราก็ว่าดีว่าพูดอะไรป่าสวายป่านี่ก็ดูอยู่ป่าเล็ก มองไปโอ้โหเงียบกริบเลยนั่น
ให้เดิน
เฟิร์ส
โดนปลาโดนหมด เอาพี่เอกโดนซะแล้ว
โดนกลางน้ำเลยไงเพราะว่ายิงปุ๊บรู้ปั๊บเลย
ตัวกำลังกินเลย
อุ้ยเปิดวิ่งมานี่ดิเข้ามุม
มานี่จับให้แล้วจับให้แล้ว
สาย
เฮ้ยใครเล่นสายไปคน
เล่นสายไปคน สายไหนวะ เฟิร์สมาเฟิร์ส
เฮียตัดแม่งเลย
เฮ้ย มาจับหน่อยพี่ไม่ถนัด
ปล่อยเลยพี่เจ๊ไปเลย
พี่ปล่อยนะพี่ปล่อยนะพี่ปล่อยนะ
ใครเล่น
เล่นมาเล่นมาเลยพี่ลังถือได้พี่ลังมันพันมันคาด มันรัดอยู่เนี่ย เฮียป่าหมุนหัวทางหูในซ่า
เฮ้ย
ว่าตัดตอนนี้ป่าอยู่ทางนี้ ตัดแล้วนะ
อยู่ไหนวะมองไม่เห็นสายเลยวะ
ก็ป่าหมุนหัวเข้ามา
ได้อยู่ได้
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ที่ปลายปืนผมอยู่ใต้ตอหม้อแล้วอยู่ใต้ตอหม้อแล้ว ป่าอยู่แถวใต้ตอหม้อแล้ว นี่อยู่ใต้ตอหม้อนี่อยู่ใต้ตอหม้ออยู่ใต้ตอหม้อ
แล้วก็ตอระวังไหน
เดี๋ยว หยุด
เดี๋ยว คุณพี่เอกนี่ คุณพี่มาด้วยอ่ะ
เอาจะทอดแล้วเร็วเร็วเร็วจะทอดแล้วเร็ว จะทอดแล้ว โดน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 
จะทอดอยู่แล้ว นิดเดียวเงี้ยงนะเอง
เปิดฮะกูบอกว่ามึงจะยิงมาทางนี้
ยิงทางนี้อะไรบ้างเราฟังพี่ที่ถามกำลังคุยเลยแจ็ค
เห็นเลยอ่ะ
กำลังคุยเลย
ตัวแรง
โหป่าโคตรยาวเลย
นี่ก็เฮ้มันแทงมาแล้ว เยี่ยกูลงไปเบิกตีหัวแบนแป๊บเลย
มันยาวงั้นวะ
ยาวจัดเลย
เด็กๆระวัง
ตัวนี้ไม่ต้องลิตรแม่ตัวนี้เป็น2 ลิตรหน่อยไม่ได้